สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องแมวน้อย วันนี้ก็จะมาทำ ทำอะไรดีเล่นเกมให้ดูอีกแล้วนะครับ ไม่ค่อยลงคลิปขออภัยด้วย พอดีติดเล่นกับแมว แล้วก็มีเล่นเกมดู YouTube ด้วยแหละ อือวันนี้จะมาแนะนำเกมใหม่ โอเค แป๊บหนึ่งอะ อืมอืมนี่ได้แหละ ไม่ให้มีเสียงอะไร มันจะได้ไม่ต้องรบกวนการพูดของดิฉันนะคะ ก็จะพูดไปตลอดเกมนั่นแหละ ในสสไปแล้วอื้อชนลูกโป่งตัวเองไม่ใช่ละ ทุกคนเคยเล่นก็น่าจะรู้ว่ามันยากแค่ไหน ไปออกไปออกไป นี่อย่ามายุ่งกับลูกโป่งฉัน ลูกโป่งฉันอุตส่าห์ลอยอย่างน่ารัก เอือลูกโป่งแตก แตกยังโผล่เลย ตือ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  ตือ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 เอะ อันนี้ยังจงใจไม่ใช่จงใจ ก็อยากเปลี่ยน อันนี้บ้างนี่ สวยงามอ้าว่าแล้วมันต้องสวยงามอย่างแน่นอน ปิ้ว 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 แตกไปซะ แตกกระจายครับ แตกกระจาย แตกกระจายไปซะ อยากเปลี่ยนด่านบ้างอะ เออเกือบไปแล้วเมื่อกี้ เสียวมาก เออ ไป จุดสิ่งนี้ไปไปไปชิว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 ไปไปปะ ทุกคนมาอันดับที่สามแล้วครับผม อุ้ย ไม่ไม่เอือลูกโป่งแตกอีกเช่นเคย เอออยากจบคลิปแล้วว่ะ เขาเปลี่ยนเกมได้ไหม เปลี่ยนเกมเฮ้อะขอร้อง เพราะว่าไม่งั้นฉันได้ตุยแน่ๆ ไม่ได้ตุยหรอก นั่นก็คือฉันโมโหหัวหัวระเบิดแตกแน่ เออ อืมเกมอะไรดีเนาะ คือโอ๊ยแล้วดีดหน้าตัวเองทำเพื่อ ไป เรามีเกมใหม่ก็คือเกมนี้อย่างเดียวอ่ะ อืม ฉันว่าฉันน่าจะไม่เล่นนะ ลบไปเถอะ เสียดายมาก แต่ฉันจะต้องทิ้งอย่างแน่นอน ฉันเชื่อ เพราะมันรกเครื่อง รกเครื่องมาก โอ้โหซีซีเอ้ยไม่ได้ซี อะไรนะ แล็กแล็ก ต่อ ต่อจิ๊กซอว์แมว ไปต่อจิ๊กซอว์กัน ไปต่อจิ๊กซอว์ เลย อย่าลืมกดไลค์ ซับ subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็เลื่อนไปทั้งหมดให้ด้วยนะ เพราะว่าจะได้ชมคลิปก่อนใครใครเขาเลย มาให้ทันด้วยนะ ไม่ทันกูดอร่อยลีน ไม่เป็นไร ใครจะดูคลิปย้อนหลังก็ได้ ไม่ได้ดูนานก็ได้ แต่ต้องดูทุกวัน ตอนนี้ก็ได้ลงคลิปไปแล้วสองอัน อันนี้ต้องลงคลิปอีก เบงก่อน ฉันทำถึงอันไหนเนี่ย อืม ถึงอันนี้เหรอ อันนี้สองอันนี้ อันนึง มา อืม เออ ถูก ไอ้นี่อะไร ต่อออกไปใช่ไหม ถูกไหมไม่ถูก มา ฉันจะเป็นผู้ดูแลลูก ไม่ใช่ เอาผิดอ่ะ ต้องต่อตรงนี้สิเฮ้ย มา ตรงไหนอีกเอ่ย แบบล้นไปหมดแล้วด้วย เอออันสุดท้าย อ่า หลังจากนั้นก็ต่อได้เลย ต่ออะไรก็ต่อซะ นี่เสร็จแล้ว ไม่ได้ตอนนี้ เอ้า ไม่ขี้เกียจต่ออันใหม่ ต่อ ทำไมฉันต้องต่ออีกฉันถามจริง ต่อ ทำไมต้องให้ฉันต่ออีก เอ้า เอามากองกันให้หมด ไม่ให้เหลือ ไปเอามากองกันแล้วต้องต่อด้วย กองกันเองก็ต้องต่อกันเองด้วย กองเองต่อเอง ตอนนี้ยังไม่ได้ผลผลิตแมวที่น่ารัก ยุบได้แล้วผลผลิต ออกไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่ ชึบ บิงโก้ แล้วเกี่ยวอะไรกับบิงโก้ ไป yes เรียบร้อย ได้แล้ว ต่อไป เมื่อเป็นเกมใหม่ห้ามนะ ก็จะบอกกันไหม อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งและไปทั้งหมดให้ด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่นะ บ๊ายบาย จุ๊บ